โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมดมแต่ทุกคนนะครับ อยู่กับผมเซียนปิ๊บคนเดิม วันนี้เราจะมาสอนการเล่น GTA V roleplay แบบพื้นฐานแบบละเอียด ละเอียด แล้วก็ละเอียดที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเลยนะครับผม ใครที่เล่นใหม่หรือไม่เคยเล่นมาก่อนมาดูคลิปนี้ได้เลย ก่อนชมกดไลค์กดแชร์ให้เซียนปิ๊บและกด Subscribe มาเป็นสาวกเซียนปิ๊บด้วยกันนะครับผม
ก้องเซียนปิ๊บ
ขั้นตอนแรกให้เราหาเซิร์ฟหรืออยากจะเล่นเซิร์ฟที่เล็งไว้ก่อนก็ได้นะ แต่ละเซิร์ฟการเข้าก็จะไม่เหมือนกัน ให้เรามีโปรแกรม fivem Steam และ Discord สามโปรแกรมนี้นะครับผม และใน Steam จะต้องมีเกม GTA V ด้วย หรือถ้า Steam ไม่มี GTA V แต่มีใน Epic Game ล่ะอ่าก็สามารถเข้าได้เช่นกันครับผม และวิธีการเข้านะครับ เปิดโปรแกรมทั้ง สาม โปรแกรมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ โดยให้เปิด fivem เป็นลำดับสุดท้าย งงไหม เออ ถ้างงเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง คือเราจะต้องเปิดโปรแกรม Discord กับ Steam เอาไว้ก่อนแล้ว เปิดไว้เลย แล้วเราค่อยเปิด fivem เป็นอันดับสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวรอสองโปรแกรมนี้มันเข้าหน้าหลักของมันก่อน โอเค เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเค พอมันโหลดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเปิดสองโปรแกรมนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน พอเราเข้ามา fivem แล้วนะ เราจะเห็นหน้าแบบนี้นะครับผม อย่าไปสนใจให้เรามาโฟกัสตรงคำว่า play นะครับผม กดมาแล้วเราจะโผล่มาหน้านี้นะครับผม ก็จะมีเซิร์ฟมากมายให้เราเข้าไปเล่นกันนะครับผม พอเราได้เซิร์ฟที่อยากเล่นแล้วให้เรากดเข้าไปเซิร์ฟ เซิร์ฟนั้นเซิร์ฟที่คนอยากเล่นอ่ะ พอเราได้เซิร์ฟที่อยากเล่นแล้ว เราจะกดเข้าไปเซิร์ฟที่เราจะเล่นกันนะครับผม อย่างผมก็จะมีเซิร์ฟของผมอยู่แล้ว อ๋อ ชิบหายแล้วกดผิด เมื่อเราได้เซิร์ฟที่เราต้องการเล่นนะครับ เราจะมี มันจะมี Discord ไว้ที่ท้ายชื่อนะครับผม ให้เราไปเขียนใน Discord หลักนะครับผม โอเค ให้เราไปข้างหน้า Discord แล้วก็เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ไป เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ แล้วแล้วก็เอาลิงก์จากข้างหลังชื่อตรงนี้เอามาใส่ Discord เรานะครับผม มันอาจจะก๊อปแปะไม่ได้นะ ให้เราเขียนเองนะครับผม ไม่ยาวไม่ยาว ลิงก์นะครับก็จะเป็นเริ่มขึ้นด้วย h t t p s แล้วก็เครื่องหมายนี้ ปั๊บปั๊บ เขียนตามผมเลยนะครับผม แล้วก็มาเขียนตรงนี้เลย Discord ตรงนี้ เขียน discord dot gg ก่อน discord dot gg slash ry w s ใหญ่ <laughs> w s ใหญ่ สอง s b ปุ๊บ เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ ปั๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับผม เห็นตรงทางซ้ายไหมครับ มันจะมีให้เราดูเยอะมากเลย มันจะเป็นห้องช่องข้อความอะไรสักอย่างนั่นแหละ เสร็จแล้วทุกคนลองหาดูนะครับ มันจะมีการการขอ whitelist นะครับผม ซึ่งแต่แต่ละเซิร์ฟมันก็จะขอ whitelist ไม่เหมือนกัน whitelist คืออะไร whitelist ก็คือการขอสิทธิ์เพื่อที่จะได้เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับผม แต่พอเราเล่นไปนานๆแล้วเราอาจจะเรียกเซิร์ฟเวอร์กลายเป็นคำว่าประเทศแทนนะ ให้เราทำตามเขาไปนะครับผม และจะมีการสอบ whitelist นะครับ แล้วแต่เซิร์ฟว่าจะเป็น whitelist ขอ แล้วได้เลยแบบขอขอ whitelist หน่อยครับ แล้วเขาก็จะให้สิทธิ์เราในการเล่น ซึ่งแนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟที่ไม่ต้องสัมภาษณ์ whitelist ก่อน เพื่อเรียนรู้ว่าอันนู้นอันนี้คืออะไร อย่างบางครั้งจะถามว่า ไอ ซี คืออะไร โอ โอ ซี คืออะไร เราก็จะงงใช่ไหมล่ะ ใครที่อยากรู้ก็สามารถไปค้นดูใน Google ได้นะครับผม เขียนว่า ไอ ซี โอ โอ ซี จี ที เอ วี คืออะไร มันจะมีอธิบายให้อยู่แล้ว ลองไปสรุปกันดูนะ ไม่ยาวไม่ยาว เขาอาจจะถามกฎว่ามีอะไรบ้าง อะไรเอ่ยทำยังไงเอ่ย ถึงจะไม่เซิร์ฟเล่นเล่นสนุกบาบาไปนะครับผม ไปติวกันดีๆแหละ มาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับผม พอเราได้มีสิทธิ์เข้าเซิร์ฟแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปเลย มาที่หน้าเกมเขาจะให้ใส่ชื่อและนามสกุลของเรานะครับผม เพศและส่วนสูงนะ แล้วแต่จะเขียนกันไป ส่วนสูงไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก เพราะตัวละครในเกมของเราก็จะสูงเท่ากันอยู่แล้ว คุณจะมโนไปแบบสูง สองร้อย เซนก็ได้ แต่ตัวละครในเกมก็สูงเท่ากันเหมือนเดิมนะ และหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราแต่งตัวในเกม เราอยากได้แบบไหนก็ตามใจชอบ แล้วแต่สไตล์แต่ละคนเลยนะครับผม พอเราแต่งตัวเสร็จแล้ว เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับผม ซึ่งสถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่ากาลาดนะครับผม ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของคนที่เกิดใหม่ อ่า เมื่อเรามาโผล่หน้าที่เรียกว่ากาลาดแล้วนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางของเซิร์ฟนั่นเอง เริ่มเล่นใหม่เราจะมาโผล่ที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่า <laughs> การสอนขอเป็น part หน้าแล้วกันนะการเล่นเนี่ย เดี๋ยวขอแยกเป็นคลิปๆแล้วกันนะ ผมขออนุญาตนะครับผม <laughs> ขอตัดจบก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าจะมาสอนการเล่นนะครับผมแบบละเอียดเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวว่าเล่นเล่นใหม่จะไปยังไงแบบเข้ามาใหม่จะเล่นยังไงเออ เดี๋ยวเรามาเจอกัน part สอง ขอบคุณที่รับชมครับผม
Just like this.